สวัสดีน้ำฟ้า
สวัสดีค่ะ
อ่าเป็นไงมันยังไงกับภาพยนตร์เรื่องนี้
ค่ะ ก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับฟิล์มเฟรมค่ะ ในภาพยนตร์เรื่องสิงห์เหนือเสือใต้ค่ะ ในบทบาทใบตองค่ะ เป็นสาวบู๊ เอ้ย สาวสาวห้าว แล้วก็มีบู๊บ้างเล็กน้อย
เป็นลูกสาวกำนันเหรอ
เป็นลูกสาวกำนันใช่ใช่กับพี่ต๊อกค่ะ
กับพี่ต่อ บทแล้วเป็นบทบาทเป็นยังไงเราเราเราบู๊ยังไงบ้าง
เออ
หรือ
เราจะเป็นแบบมีมีศิลปะป้องกันตัวค่ะ
character
เพราะว่าพ่อเรากำนันนกพี่ต๊อกเนี่ยเขาเป็นนักมวยมาก่อนค่ะ เราก็จะมีด้วยความที่เป็นคนห้าวๆอยู่แล้ว เวลาเจอปัญหาอะไรใดๆเราก็แบบสู้ตายก็ไม่ได้เป็นคนยอมแพ้อะไรง่าย ๆ ค่ะ
อืมแล้วมันไปเกี่ยวพันอะไรยังไงกับกับการท้าดวลแข่งตะกร้อกันในเรื่อง อ่าบอกได้หรือเปล่าหรือว่า
บอกได้หรือเปล่า บอกได้ไหมคะเกี่ยวอะไรกับการท้าแข่งตะกร้อคือตัวหนูเกี่ยว
อ๋อ
ตัวหนูเกี่ยวไหม
เอ่อเขาแย่งชิงกัน
แย่
อ่ะยังไงมันยังไง
ค่ะแข่งตะกร้อ
เออมันยังไง
ก็จริงๆเป็นในหมู่บ้านเนี่ย พ่อเราเหมือนเขาเป็นคนจัดการแข่งตะกร้อนี้ขึ้น เพื่อให้สองสองฝั่งเนี่ยจริงๆหมู่บ้านนี้จะมีฝั่งเหนือกับฝั่งใต้ค่ะสองฝั่งเนี้ยชอบทะเลาะกัน
อืม
ค่ะ ก็เลยเหมือนเขาอยากให้สานสัมพันธ์กันให้แบบแน่นแฟ้น แต่ก็ไม่รู้ว่าพอแข่งกันแล้วจะแน่นแฟ้นหรือว่าจะแตกหักหรืออะไรใดๆ
อืม แล้วมันจะหายังไง
หาด้วยนักแสดงก่อนก็ได้พี่ <laughs> เพราะว่าแบบเออแต่ละคนก็คืออย่างพี่ต๊อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่พี่ไทยบ้านก็แบบมี skill comedy อยู่แล้ว หนูว่า หาด้วยสถานการณ์สนุกด้วยแบบการมีการเล่นกีฬา การต่อล้อต่อเถียง แย่งชิงกันค่ะ
อืมอ่ะแล้วเราต้องเจอกับ ตาต้า
น้ำฟ้า อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมแล้วจะเข้ากันได้ไหม ยังไง
พี่ตาต้าคือหนูอะเคยเคยติดตามผลงานเคยดูหนังพี่เขาอยู่เหมือนกันค่ะ รู้สึกว่าพี่เขาดูเป็นคนแบบตลกธรรมชาติ ก็ต้องมาลุ้นว่าตอนถ่ายแล้วหนูจะกั้นขำได้ไหม
อืมมันจะสื่อสารกันได้หรือเปล่าเพราะเขาพูดอีสาน
อ๋อเขาพูดอีสานกัน
อ่า
แต่เหมือน
เราต้องฝึกไหมฝึกภาษา
ภาษาอีสานไม่ต้องหนูไม่ต้องพูดอีสาน
อืม
แต่จริงๆชอบพูดนะ เพราะว่าเคยเล่นละครอีสานมาค่ะ
อืมโอเคแล้วเราจะได้เห็น เปิดกล้องเร็วๆนี้แล้วเราจะได้เห็นประมาณเดือนธันวาคม
อ่ะ
ฝากผลงานอ่าตอนนี้เป็นเดี๋ยวมันเป็นภาพยนตร์หนังนางเอกเต็มรูปแบบของเราเรื่องแรก
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่ใหญ่ขึ้นที่เราได้รับโอกาสตรงนี้มาค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ ที่ฟิล์มเฟรมให้โอกาสน้ำฟ้า แล้วก็ดีใจที่ได้รับบทบาทใหม่ด้วยค่ะ เป็นบทบาทที่เราอยากเล่นอยู่แล้ว
เรียกว่าแบบปกติจะเล่นละครอันนี้มันเป็นภาพยนตร์
ใช่ค่ะ ดีค่ะ
อ่าฝากภาพยนตร์เรื่องนี้
ค่ะ ก็ฝากติดตามภาพยนตร์สิงห์เหนือเสือใต้ด้วยนะคะ เป็นภาพยนตร์ที่เป็น action comedy ค่ะ แล้วก็มีนักแสดงมากมายหลายตาเลยค่ะ ทั้งรุ่นใหญ่แล้วก็มีเด็กๆ รุ่นใหม่ๆค่ะ น้องรอนนี่น้อง ทักน้องคิวคิวค่ะเป็นรุ่นใหม่หมดเลยก็เป็นแบบ gen เราเราก็ฝากติดตามความสดใหม่อันนี้ด้วยค่ะ
ตอนนี้มีงานอะไรบ้างของช่องสามมีงานอะไรบ้างตอนนี้
ตอนนี้มีหนังเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ส่วนละครสิ้นแสงตะวันที่พักถ่ายทำไปอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะกลับมาถ่ายตอนไหนค่ะ ใช่แล้วก็อาอาจจะมีผลงานต่างๆก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
อ่า พูดถึงวันเกิดที่ผ่านมา Happy Birthday ด้วยต้นเดือนกรกฎาคมเป็นไงได้จัดงาน
ค่ะ
fan meet ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเล่าบรรยากาศหรือว่าทำอะไรบ้าง
เอ่อบรรยากาศน่ารักอบอุ่นเหมือนเดิมค่ะก็มีการเล่นเกมกันได้เจออาปิ้งย่างของน้ำฟ้าค่ะแล้วก็เอ่อมีได้เจอคนใหม่ๆด้วยค่ะที่แบบเพิ่งติดตามเราจากละครที่เพิ่งจบไปเมื่อตะวันลับฟ้า
เรียกว่าแบบแฟนคลับมากเพิ่มขึ้นเรื่อย
ใช่ก็เรียกได้ว่าดีใจที่มีคนเอ็นดูเพิ่มขึ้นค่ะคือแบบส่วนใหญ่แฟนคลับหนูอ่ะก็จะเป็นแบบ แม่แม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่ก็จะเป็นแบบสาวๆอะไรอย่างงี้ซึ่งเราก็แบบเอ้ยดีใจที่ที่แบบ เหมือนกับว่า รุ่นใหญ่แล้วก็วัยรุ่นก็ยังแบบรู้จักเราค่ะ
ๆเรียกว่าวันนี้ก็มาให้กำลังใจด้วย
ใช่ค่ะวันนี้พี่ๆปิ้งย่างของน้ำฟ้าก็มาให้กำลังใจ
อ๋อจริงๆคือมันเป็นด้อมเหรอชื่อด้อม
ใช่ชื่อด้อมไงปิ้งย่างของน้ำฟ้า
อ๋อด้อมใหญ่ขึ้นเรื่อย
ก็ ค่ะเขินน่ะพูดได้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมันก็จะเขินไง <laughs> เรียกได้ว่ามีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้นตามผลงานค่ะตามผลงานต่าง
ๆนอกนอกจากโอกาสทั้ง เล่น เอ็ม วี เพลงพิธีกรละครภาพยนตร์อยากทำอะไรอีกไหมฮะตอนนี้ มีอะไรที่ยังอยากจะทำไหมหรือว่าขอโอกาส
ๆค่ะ ขอโอกาส ขอได้ปะล่ะอะไรเนี้ยขอได้ปะ
<laughs> ยังไง
ก็ ขอโอกาส <laughs> ตลกอ่ะพี่ จริงๆก็หนูอ่ะชอบทำงานในวงการอยู่แล้วคือเราอยากทำงานที่หลากหลายค่ะก็ ถ้าผู้ใหญ่ท่านใดสนใจมีโอกาสต่างๆเนี่ยสามารถที่จะมอบให้หนูได้แล้วหนูเชื่อว่าหนูจะทำออกมาได้อย่างเต็มที่ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ เอ่อซีรีส์ จี แอล กำลังมาแรงด้วยก็อยากได้มีโอกาสได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเผื่อแบบ ใครสนใจก็ได้คือเราแบบชอบอยู่แล้วชอบดูค่ะ
ชอบดูด้วย
ชอบดู เอ้าน่ารักนะ
ไม่แต่จริงๆคือเรียกว่าช่องสามก็คือเปิดโอกาสถ้าเกิดมีมีติดต่องานก็มีแค่ขอผู้ใหญ่ว่าจะขอไป
ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่ก็ช่องช่องสามน่ารักอยู่แล้วค่ะแล้วก็เหมือนแบบเอ่อให้เราได้มีโอกาสไปทำงานที่หลากหลายค่ะ ติดต่อมาได้ค่ะ
ช่วงวันแม่ใกล้ถึงมีกิจกรรมอะไร เพื่อวันแม่อะไรด้วยไหมครับ
จากการกิจกรรมนะ
กิจกรรม
กิจกรรม
กิจกรรมร่วมกับคุณแม่
กิจกรรมร่วมกับคุณแม่
มีไหมหรือว่ายังไง
ยังไม่ได้ plan เลยค่ะแต่แต่ปกติก็จะมีไปทานข้าวกันค่ะถ้าแบบว่างกันครบแบบพี่ชายที่ทำงานต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะกลับมาไปทานข้าวกันแล้วก็อ่ามีทำบุญให้คุณพ่อด้วยค่ะเพราะว่าคุณพ่อหนูเสียวันแม่ค่ะก็ <laughs> ทุกทุกวันแม่ก็จะต้องมีไปทำบุญแล้วก็ไปทานข้าวกัน
อ๋อก็เป็นวันครอบครัว
ใช่
จ้ะ
ค่ะ
อ่ะ พูดถึงคนที่ แฟนๆอะไรอย่างเงี้ยว่าเออในช่วงวันแม่อยากให้คิดถึงคุณแม่ยังไงบ้างเชิญ
อ่าก็จริงๆอาวันแม่ที่จะถึงนี้นะคะก็เป็นวันที่ เหมือนกับคล้ายๆเป็นตัวแทนของความรักของแม่มากกว่าค่ะแต่หนูว่าจริงๆแล้วเราทุกคนสามารถบอกรักแม่ได้ทุกวันนะคะแล้วก็แบบใช้เวลาร่วมกันกับครอบครัวได้เรื่อยๆอยู่แล้วค่ะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นวันแม่แต่วันแม่อาจจะพิเศษหน่อยเพราะว่าอาจจะเป็นวันหยุดแล้วก็ทุกคนลางานมาพาคุณแม่ไปทานข้าวอะไรอย่างนี้ได้ค่ะก็ขอให้ทุกๆคน คุณแม่ทุกๆคนนะคะขอให้คุณแม่ทุกๆคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะก็สุขสันต์วันแม่ค่ะ
อ่าเป็นวันหยุดยาวก็คือใครที่ยังไม่ได้กลับไปหาแม่ก็ควรจะได้กลับกัน
หยุดยาว ใช่ค่ะก็เอาตามสะดวกแหละแต่แต่แบบแต่ละคนก็อาจจะวิดีโอวิดีโอคอลหากันก็ได้อะไรเล็กๆน้อยๆก็เป็นแบบสิ่งที่น่ารักแล้วเติมเติมใจให้ฟูขึ้น
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ